สาริกาน้ำใสเขื่อนคลึงด่านประการใจ พระพิฆเนศองค์ใหญ่สวยที่สุดในโลกา วังตะไคร้ เปิดป่าลานทุ่งหญ้าสีทอง สดใส มีที่เที่ยวอยู่มากมายรอให้เราไปชมกัน6 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา แบ่งแยกโฉนดตกแปลงสวยงาม สดใส โฉนด ทุกแปลงโอนย้ายได้ดังใจ ใกล้การท่องเที่ยวใกล้ราชการใกล้การ ศึกษา วิวพาโนรามาสวยงามรอบด้านจับใจ ซื้อวันนี้กำไรพรุ่งนี้วิวภูเขาพาโนรามา วิวพระอาทิตย์ ขึ้นและตกสวยจนตกใจ ไร่ละ1 ล้าน 7ไร่ละ1 ล้าน 7 6 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา มีค่าโอนราคาโดนใจบอกต่อกันไป
สวัสดีครับทุกคนนี่พี่ตุ้ยเอง ถ้าชอบเพลงของเรากดไลค์ให้ด้วยนะครับ
วันนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวจังหวัดที่ธรรมชาติสวยสุดๆ ใกล้กรุงเทพแค่ชั่วโมงนิดๆเองค่ะ
ใช่ครับ นั่นก็คือ จังหวัดนครนายก เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งภูเขา น้ำตก ร้านอาหารคาเฟ่สุดชิลและที่สำคัญเรามีที่ดินวิวสวยๆ ราคาถูกมาฝากด้วยครับ
เริ่มจากที่แรกเลยค่ะ น้ำตกสาริกา เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีน้ำไหลลงมาจากหน้าผาสูง 9 ชั้น โดยชั้นที่สูงที่สุดสูงประมาณ 200 เมตร แต่ละชั้นมีแอ่งน้ำให้เล่นน้ำได้ น้ำใสเย็นสบาย เหมาะกับการพาครอบครัวมาปิกนิกที่สุด
แล้วก็มีวังตะไคร้เป็นสวนรุกขชาติที่มีพันไม้นานาชนิด และมีธารน้ำไหลผ่านสองสาย สวนแห่งนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่กว่า 1,500 ไร่ และได้รับการตกแต่งด้วยพันไม้นานาชนิด เหมาะแก่การพักผ่อนและชมธรรมชาติ มีลำธารให้เล่นน้ำ มีจุดให้ปั่นจักรยานได้ด้วย หรือจะไปเดินเล่นที่เขื่อนขุนด่านปราการชล วิวข้างบนอลังการมากครับ
ใครสายบุญสายมูก็ต้องวัดพรามณี หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า วัดหลวงพ่อปากแดงค่ะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องการขอพรโชคลาภและการเสริมดวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอโชคลาภและเลขเด็ด วัดนี้เป็นที่รู้จักจากพระประธานในอุโบสถ ซึ่งก็คือหลวงพ่อปากแดง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีสีแดงสดที่ริมฝีปาก สายมูต้องห้ามพลาดนะวัดนี้ พอพูดถึงวิวสวยๆแล้ว น้องก็นึกถึงที่ดินแปลงหนึ่งที่เราไปดูมาเมื่อวันก่อนเลยค่ะพี่ตุ้ย
อ๋อ แปลงที่อยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายกใช่ไหม วิวภูเขาพาโนรามา 360 องศาเลย
ใช่เลยค่ะ ที่ดินมีขนาด 6 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวากว่า แบ่งโฉนดเป็น 6 แปลงเรียบร้อย แปลงละ 1 ไร่จำนวน 5 แปลงและ 1 ไร่ 1 งาน 92.8 ตารางวาอีก 1 แปลง จะซื้อยกแปลงใหญ่หรือแบ่งซื้อแยกแปลงก็ได้นะ
ที่ดินมีโฉนดครุฑแดง นส.4 ถูกต้องตามกฎหมาย ถนนเข้าออกในซอยเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 4 เมตร ถนนหน้าที่ดินกว้าง 6 เมตร เป็นถนนหินคลุกบดอัดอย่างดี
มีไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ตครบค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ เช่น อุทยานพระพิฆเนศ พุทธอุทยานมาฆบูชา อนุสรณ์วัดมณีวงศ์ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ อ่างเก็บน้ำไทรทอง ทุ่งหญ้าสีทอง เขาหล่น ใครชอบเที่ยวสายผจญภัย ห้ามพลาดเลย
แถมที่ดินตรงนี้ยังใกล้ห้างโลตัส ห้างแมคโคร ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มปตท และร้านกาแฟอเมซอน หรือจะเข้าเมืองนครนายกก็ขับรถแค่ 20 นาทีเอง
ปกติขายไร่ละ 2 ล้าน แต่ตอนนี้ลดราคาพิเศษสุดๆ เหลือไร่ละ1,700,000 บาทเท่านั้นเอง และยังฟรีค่าธรรมเนียมโอนด้วยนะคะ
พี่ตู้ยังจำได้เลยตอนที่เราขับรถไปดูที่ดินกัน พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดี วิวสวยมาก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเรานั่งจิบกาแฟกันตรงท้ายรถ แล้วก็มองเห็นวิวภูเขาแบบรอบด้านพาโนรามาเลย สวยติดตาจริงๆ
เหมาะสำหรับสร้างพูลวิลล่า รีสอร์ท โรงแรม นักท่องเที่ยวแถวนี้เยอะทุกวันหยุด ด้วยวิวภูเขาโอบล้อม อากาศดี ที่ดินตรงนี้ตอบโจทย์เลยครับ
หรือจะซื้อเก็บไว้ลงทุนก็ได้นะคะ เพราะทำเลแบบนี้มีอนาคต ราคาที่ดินบริเวณนี้เพิ่มขึ้นทุกปี ซื้อวันนี้กำไรพรุ่งนี้จริงๆนะ
ถ้าใครสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย โทร 064-794-4987
หรือแอดไลน์ Line ID เบอร์เดียวกันก็ได้ค่ะ เจ้าของใจดีคุยง่ายมากๆ เดี๋ยวน้องจะใส่ลิงก์แผนที่ไว้ที่รายละเอียดด้านล่าง ไปดูทำเลกันจริงค่ะ
บรรยากาศโดยรอบดีขนาดนี้ ใครที่ฝันอยากมีบ้านพักต่างอากาศ ซื้อมาสร้างบ้านสวยสักหลัง ไว้มาพักผ่อนช่วงวันหยุดก็คุ้มแล้ว การเดินทางก็สะดวก ถนนใหม่ตัดเพิ่มทุกปี จากกรุงเทพมาที่ดินใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าเอง ไปสนามบินก็สะดวก
ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ รีบติดต่อนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้สถานที่ราชการ ใกล้สถานศึกษา ตรงนี้ครบทุกอย่างค่ะ
ใช่ครับ สนใจรีบโทรคุยเลย โทร 064-794-4987 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่พวกเราตั้งใจทำมาให้ชมกัน สวัสดีค่ะ